ส่งเบิกเดือนนี้เงินจะเข้าวันไหน หาคำตอบได้ที่คลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากพี่น้องอสมได้ส่งรายงานกับหมอที่รพสตแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคุณหมอก็จะดำเนินการอนุมัติแล้วก็ส่งเบิกต่อไปนะครับ ทราบไหมครับว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง วันที่หกกุมภานะครับ กรมบัญชีกลางก็จะประมวลผลตรวจสอบ รอบจ่ายเดือนมกราคมนะครับ วันที่เจ็ด ก็จะจัดทำข้อมูล รอบจ่าย ประจำเดือนมกราคม แล้วก็จะโอนเงินให้กับพี่น้อง ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นวันที่โอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องอสมนะครับ ค่าบริการ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ชกสอสมนะครับ ก็จะหัก เงินสงเคราะห์ในวันเดียวกันกับที่เงินเข้าบัญชีของท่านนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบคุณท่านครับ สวัสดีครับ